รีวิวเอฟเฟกต์ skin เทลที่ได้กันยกเซิร์ฟโกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
ผู้แอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำความจริง
และนี่ก็จะเป็นในส่วนของน้องเทวนาถนะคะ ที่ได้กันยกเซิร์ฟนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้หญิงนะคะ รัก ROV เพราะว่าทุกการ
เพราะ
collab ต้องมี skin ยกเซิร์ฟซึ่งกิจกรรมของน้องเทวนาถนะคะ ก็มาแล้วนะคะ บททดสอบผู้ใช้คุณไสยกิจกรรมก็จะไปถึงวันที่
กิจ
19 นะคะ สามารถไปเล่นได้ เมื่อดูในส่วนของท่าเดินนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยถือธนูสีแดงนะคะอ่ะก็สวยรู้สึกว่ากระโปรงน้องอ่ะมันจะกระพือมากและในส่วนของ
แต่
skill 1กับตีธรรมดานะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสีโคตรเข้มและหญิงโคตรชอบ เอาดีๆ คือเอฟเฟกต์สู้ skin ระดับสูงได้เลยนะเนี่ย ทุกคนดูดิ ส่วน skill 2ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ สีก็ชัดอยู่นะแกเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ส่วน skill 3นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้สีเข้มไม่แพ้กันเนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ มันได้กันยกเซิร์ฟและทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะ